ทีมเซฟตี้เซลส์ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดหาอุปกรณ์สำหรับงานฉุกเฉิน ในฐานะผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์ความปลอดภัย ทุกครั้งที่ได้เห็นสินค้าที่เราจัดหาถูกนำไปใช้งานจริงในภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ เรารู้สึกภูมิใจและยินดีอย่างยิ่ง ครั้งนี้เป็นเปลสำหรับลำเลียงผู้ป่วย ซึ่งลูกค้าของเราได้นำไปส่งมอบให้กับมูลนิธิการแพทย์ฉุกเฉิน ทีมเซฟตี้เซลส์รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดหาอุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน และพร้อมสำหรับการใช้งานในสถานการณ์เร่งด่วน งานฉุกเฉินเป็นงานที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์จริงในทุกวินาที อุปกรณ์ที่ใช้จึงต้องมีความแข็งแรง ปลอดภัย และเชื่อถือได้ เรารู้สึกซาบซึ้งที่ได้มีส่วนร่วมเล็กๆในการสนับสนุนงานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเลือกทีมเซฟตี้เซลส์และขอชื่นชมบุคลากรด้านการแพทย์ฉุกเฉินทุกท่านที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในแต่ละวัน ทีมเซฟตี้เซลส์ขอยืนยันว่าจะมุ่งมั่นจัดหาอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ เพื่อสนับสนุนทุกการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยต่อไปอย่างเต็มความสามารถ